ครับก็ สวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น คลิปรีวิวหลังจากการติดตั้งนะครับ ก็คือ ปัญหานะครับที่ผมติดก็จะมีเรื่องของฟองอากาศ ครับเพราะว่าเครื่องมือเราก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ผมใช้ไดร์เป่าผม นะครับ รีด กาวให้มัน เพิ่ม การยึดเกาะนะครับ ก็ประมาณนี้แหละงบ 50 บาท เพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่ผมสั่งซื้อใน Lazada ไว้ให้นะครับ รวมส่งแล้วก็ 77 บาทนะครับ ประมาณ 2 วัน ก็จะได้นะครับ มา ผมที่ติดนี้มันจะมีฟองอากาศอยู่ตรงนี้ พยายามฉีดน้ำนะครับ ตอนที่เราติด ไม่ต้องเอานั้นแปะเหมือนผมหรอก เราก็ค่อยรีดๆเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะ ไม่กินไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ฝั่งนู้นน่าจะกินอยู่ นี่นะครับ มันจะกินไปข้างหลังครับฝั่งนี้ ก็ติดเองครับ ไม่เคยติด ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ผมสั่งใน Shopee นะครับ 500 แน่นเลยนะครับ 550 บาท แต่ซื้อในช่วงโปรก็ 490 490 หรือ 460 นี่แหละจำไม่ได้ ของRS Shop นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวโปรเจกต์ต่อไปก็จะ เปลี่ยนแม็กนะครับ จะเอาอีกลายหนึ่ง ตอนนี้ เงินยังไม่พอนะครับ ค่อยๆเสียบไปก่อน ครับเดี๋ยวนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ หาก ติดปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม